ครับผมก็สวัสดีผู้ชมช่องไร้สายหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลหวยชุด2ตัวบนนะครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปให้สมาชิกนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ ในงวดนี้นะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ข้อมูลที่เราได้นะครับผมก็ตามนี้นะครับผมนำมาเข้าชุดนะครับ ชุด C ชุด D ชุด E แล้วก็ชุด F นะครับ ก็ทั้งหมด 5 ชุดนะครับผมเมื่อนำมาเข้าชุดก็จะได้เลขตามนี้นะครับผม ส่วนชุดเน้นนะครับงวดนี้ได้ทั้งหมด 16 ชุดนะครับ ผมสรุปออกมาแล้วได้เลขชุดเน้นเป็น 16 ชุดนะครับ ก็มาดูครับผม ชุดแรกนะครับผม 41 40 48 42 43 51 50 58 52 53 62 63 72 73 12 แล้วก็ 13 นะครับ ก็หากมีที่เลขตัวไหนที่ตรงใจ ท่านผู้ชมนะครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผม งวดนี้นะครับเลขเด่นพิกัดหลัก 10 หน่วยบนของเรานะครับผม งวดนี้ได้เลข 2 3 4 5 นะครับผม อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับผม เลขเด่นพิกัดหลัก 10 หน่วยบนนั่นเองครับผม เด่น สนนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีในชุด 16 ชุดนี้นะครับผมเลข 2 3 4 5 นะครับ ที่ผมนำมาคัดให้นะครับผม ก็ในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา นำเสนอข้อมูลหวยชุด เป็นหวยชุดอีกชุดหนึ่งนะครับผมซึ่ง เมื่อนำมาตัดเลขกันแล้วนะครับ ก็จะเหลือเลขได้น้อยชุดกว่านี้นะครับผม อาจจะเหลือ น้อยชุดลงนะครับผมก็ ถ้าทุกท่าน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลในคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับผม สวัสดีครับ